สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันในวิชาภาษาไทยอีกแล้วเนาะ พบกับ KruPum เช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราก็จะเริ่มเข้าสู่บทเรียนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่พร้อมต้องพร้อมได้แล้วนะ เราจะเข้าสู่บทเรียนแล้ว ในเรื่องที่เราจะเริ่มเรียนเริ่มเข้าสู่บทเรียนในชั้นป หก นี้นะคะ เรื่องแรกก็คือ ชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ ชนิดของคำในภาษาไทย มีใครรู้บ้างว่าคืออะไร แล้วก็สำคัญยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยว KruPum จะบอกคร่าวๆก่อนเนาะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ คำในภาษาไทยเนี่ย ที่ใช้ในการสื่อสารทุกวันนี้ เราจะแบ่งได้เป็นเจ็ดชนิดนะคะ เหมือนที่เห็นในสไลด์ครูเลยในคลิปที่เรียนดูอยู่นะคะ แบ่งได้เป็นเจ็ดชนิด ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยค่ะ ก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเจ็ดชนิดนี้มีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งคือคำนาม ข้อสองคำสรรพนาม ข้อสามคำกริยา เราอ่านว่าคำกริยานะคะ ข้อสี่คำวิเศษ ข้อห้าคำบุพบท ข้อหกคำสันธาน และสุดท้ายข้อเจ็ดคำอุทานค่ะ ในเจ็ดคำนี้นะคะ เขาเรียกชนิดของคำเนาะ ชนิดของคำมีประโยชน์มากๆในภาษาไทยและในแต่ละหัวข้อเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยที่มันเยอะมาก นักเรียนต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ อ่ะ วันนี้จากที่เรารู้กันคร่าวๆเนาะ ว่ามันมีทั้งหมดเจ็ดชนิดนะคะ วันนี้ครูจะมาลงรายละเอียดในชนิดแรกกัน ชนิดแรกก็คือคำนาม คำนามคืออะไร คำนามจะแบ่งได้ทั้งหมดห้าชนิดแยกย่อยออกมาอีกนะ อ่ะ เมื่อกี้ใหญ่ๆก็คือชนิดของคำในภาษาไทยเนาะ พอแยกออกมามีเจ็ดชนิด ในเจ็ดชนิดนี้ชนิดแรกคือคำนาม เรายังแยกออกมาได้อีก ในคำนามก็จะมีห้าหัวข้อนี้อีก คำนามในห้าหัวข้อนี้ ข้อหนึ่งคือสามานยนาม ข้อสองวิสามานยนาม ข้อสามลักษณะนาม และข้อสี่สมุหนาม ส่วนข้อห้าสุดท้ายจะเป็นอาการนาม อ่า เห็นไหมคะ ว่ามันมีรายละเอียดที่มันยิบย่อยมากๆเลย ต้องตั้งใจฟังดีๆนะ เป็นประโยชน์กับนักเรียนแน่นอนค่ะ อ่า ไปลงที่รายละเอียดกันดีกว่า คำนามในห้าหัวข้อนี้คืออะไร วันนี้ KruPum มีคลิปมาให้นักเรียนดูเช่นเคยนะคะ ตั้งใจดูนะ
สวัสดีครับเด็กๆชั้นป หก ทุกคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มเป็นยังไงกันบ้างเด็กป หก วันนี้สบายใจสบายกายดีไหมเอ่ยครูอุ้มก็มีความสุขสบายเช่นกันและวันนี้เช่นเคยครูอุ้มเตรียมเรื่องราวสาระความรู้ดีๆเนี่ยมาฝากเด็กๆอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เนี่ยครูอุ้มจะสอนเรื่องคำนามคำนามเนี่ยครูอุ้มจำได้นะว่าครูอุ้มเนี่ยสอนไปตั้งนานแล้วแต่เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเด็กๆหลายคนกำลังจะสอบปลายภาคบางโรงเรียนก็สอบไปแล้วบางโรงเรียนก็ยังไม่ได้สอบและเรื่องคำนามเนี่ยครูอุ้มก็คิดว่าคุณครูเขาน่าจะเอามาออกอีกรอบหนึ่งครูอุ้มจึงนำมาสอนอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนให้นักเรียนไปเตรียมสอบปลายภาคนั่นเองเอาละพูดมากเนาะเดี๋ยวเด็กๆรำคาญเอาเป็นว่าครูอุ้มเริ่มสอนเลยแล้วกันคำนามคืออะไรเด็กๆยังไม่บอกนะยังไม่บอกอุ๊บไว้ก่อนอิบไว้ก่อนนะคำนามคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ตอนนี้ครูอุ้มให้เด็กๆช่วยครูอุ้มอ่านคำเหล่านี้ก่อนคำเหล่านี้ครูอุ้มตั้งชื่อว่าชุดคำสร้างความคิดเรามาอ่านพร้อมกันนะหนึ่งสองสามพยาบาลแมวหมูป่าพระสงฆ์โรงพยาบาล มหาวิทยาลัยเอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพยาบาลแมวหมูป่าพระสงฆ์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนักเรียนสังเกตไหมว่าคำเหล่านี้ทั้งหมดเป็นคำนามหมดเลยดังนั้นคำนามน่าจะมีความหมายว่าอย่างไรเอาช่วยครูอุ้มคิดสิคำนามหมายถึงคำที่ใช้แทนชื่อคน สัตว์สิ่งของและสถานที่นั่นเองเอาเรามาดูเห็นไหมนางพยาบาลก็เป็นคนพระสงฆ์เป็นคนแมวกับหมูป่าเป็นสัตว์โรงพยาบาลและมหาวิทยาลัยก็อยู่ในหมวดสถานที่ครบถ้วนแต่ถ้าอยู่ในหมวดสิ่งของก็มีอะไรอ่ะโต๊ะเก้าอี้เตียงนอนตะหลิวอันเนี้ยเรียกว่าคนสัตว์สิ่งของทั้งหมดเลยรวมแล้วเรียกว่า คำนามเอาละครบถ้วนไหมครบถ้วนเนาะผ่าน เมื่อเรารู้ความหมายไปแล้วเราต้องรู้ชนิดของคำนามคำนามมีทั้งหมดห้าชนิดหนึ่งสามยนามสองวิสามยนามสาม ลักษณะนามสี่สมุหนามและห้าอาการนามเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละชนิดนั้นเนี่ยใช้อย่างไรและมีความหมายว่าอย่างไรเริ่มต้นด้วยสามยนามสามยนามครูอุ้มให้หลักการจำง่ายๆว่าใช้เรียกคำนามทั่วไปแบบไม่ชี้เฉพาะเจาะจงถ้าคำไหนไม่ชี้เฉพาะเจาะจงเราจะเรียกว่าสามยนามเอาเรามาดูเช่นคำว่าคน คำว่ารถ หนังสือดอกไม้กล้วยคำเหล่านี้เนี่ยเป็นคำสามยนามหมดเลยเพราะมันไม่ชี้เฉพาะเจาะจงเลยว่าคนไหนอ่ะ รถไหนอ่ะ กล้วยใบไหนอ่ะหนังสืออะไรอ่ะใช่ไหมดอกไม้ไหนเหรออันเนี้ยมันเป็นคำนามทั่วๆไปใช้เรียกคำนามทั่วๆไปแต่คราวนี้เด็กๆมักจะไปสับสนถ้าครูอุ้มพูดว่าดอกไม้นักเรียนก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นคำนามทั่วไปแต่ถ้าครูอุ้มพูดว่าดอกกุหลาบเด็กๆหลายคนบอกว่าอุ๊ยครูอุ้มดอกกุหลาบเนี่ยชี้เฉพาะเจาะจงแล้วเปล่าดอกกุหลาบยังไม่ชี้เฉพาะเจาะจงถ้าจะให้ชี้เฉพาะเจาะจงครูอุ้มต้องบอกว่าดอกกุหลาบดอกนี้ดอกกุหลาบดอกนั้นดอกกุหลาบดอกโน้นอันนี้ถึงจะชี้เฉพาะเจาะจงดังนั้นมันจึงมีสามัญนามที่เป็นกลุ่มย่อยด้วยถ้าพูดถึงคนก็จะมีคนไทยคนไทยคนลาวเขมรพม่าอันเนี้ยถือว่ายังไม่ชี้เฉพาะเจาะจงนะรถก็มีรถจักรยาน คำว่ารถจักรยานก็ยังไม่ชี้เฉพาะเจาะจงหนังสือก็มีหนังสือเรียนดอกไม้ก็มีดอกกุหลาบกล้วยก็มีกล้วยไข่รวมถึงมีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมคำเหล่านี้เนี่ยถือเป็นคำนามทั่วไปยังไม่ชี้เฉพาะเจาะจงทั้งสิ้นเอาละโอเคครูอุ้มคิดว่าเด็กๆเข้าใจแล้วดังนั้นผ่านเลยต่อไปเมื่อรู้คำนามทั่วไปแล้วเรามาดูคำนามแบบชี้เฉพาะเจาะจงบ้างมันเรียกว่าอะไรวิสามัญนามเติมวิเข้าไปเติมวิเข้าไปให้ชี้เฉพาะเจาะจงนะเอาไว้เรียกคำนามแบบชี้เฉพาะเช่นคนนั้น รถคันนั้น โรงเรียนโคกยายเวิงเออโรงเรียนโคกยายเวิงเนี่ยชี้เฉพาะเจาะจงแล้วถ้าเป็นชื่อเนี่ยชี้เฉพาะเจาะจงแล้วนักเรียนโรงเรียนโคกยายเวิงเป็นเด็กดีแสดงว่าครูอุ้มไม่ได้ชมนักเรียนทุกโรงเรียนครูอุ้มชมนักเรียนโรงเรียนโคกยายเวิงโรงเรียนเดียวถูกปะดังนั้นเนี่ยคือคำนามแบบชี้เฉพาะแต่คำว่ามหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยบูรพาเวลาเราจะดูว่าชี้เฉพาะ หรือไม่ชี้เฉพาะเราต้องดูก่อนว่ามีกี่สาขา มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยมีหลายสาขา มีทั้งสาขาอะไรบางแสน สาขาจันทบุรีสาขาสระแก้วถูกปะมีทั้งสามสาขานะมีหลายสาขาดังนั้นถ้าครูอุ้มพูดว่ามหาวิทยาลัยบูรพา ถือว่ายังไม่ชี้เฉพาะเจาะจงเพราะยังไม่ได้บอกว่าสาขาไหนถูกปะยังไม่ได้บอกสาขาไหนถ้าโรงเรียนโคกยายเวิงมีสองสาขาถ้าครูอุ้มจะพูดให้ชี้เฉพาะเจาะจงครูอุ้มก็ต้องพูดว่านักเรียนโรงเรียนโคกยายเวิงหนึ่ง เป็นเด็กดี ส่วนนักเรียนโรงเรียนโคกยายเวิงสองเป็นเด็กขยันอันนี้ถือว่าชี้เฉพาะเจาะจงแล้วดังนั้นผ่านไหม ผ่านไปเลยนะเพราะว่าง่ายมากต่อไป ลักษณะนามลักษณะนามคืออะไรลักษณะนามก็คือคำนามที่ใช้เรียกคำบอกลักษณะหรือจำนวนเช่น ความผิดสองกระทงคำว่ากระทงคือลักษณะนามกุญแจมือหนึ่งคู่เนี่ยคำว่าคู่คือลักษณะนามปากกาหนึ่งด้ามดินสอหนึ่งแท่งอันนี้ลักษณะนามขนมจีนสองจับอันนี้เรียกว่าลักษณะนามทั้งสิ้นลักษณะนามจะมีคำบอกลักษณะอยู่ข้างหลังจำนวนจำไว้นะลักษณะนาม คำที่บอกลักษณะจะอยู่หลังจำนวนอันนี้ให้จำไว้ก่อนให้จำไว้ก่อนนะอ้าวผ่านลักษณะนาม ต่อไปสมุหนามสมุหนามคือคำบอกหมวดหมู่คำบอกหมวดหมู่เช่นคำว่าฝูงผึ้งฝูงผึ้งเห็นไหมคำบอกจำนวนมันจะมาอยู่ด้านหน้า ฝูงผึ้งกองทหารคำบอกจำนวนอยู่ด้านหน้าคณะรัฐมนตรีคำบอกจำนวนอยู่ด้านหน้าแปลงผักคำบอกจำนวนอยู่ด้านหน้าให้รู้ว่ามีหลายสิ่งหลายอันรวมกันอยู่คณะรัฐมนตรีเนี่ยถ้าคุณอุ้มพูดรัฐมนตรีเฉยๆเนี่ยแสดงว่าอาจจะคนเดียวคนเดียวก็เรียกรัฐมนตรีแต่ถ้าคุณอุ้มพูดว่าคณะรัฐมนตรีแสดงว่าไม่ได้มาคนเดียวมาหลายคนถูกปะดังนั้นเมื่อนำหน้าด้วยคณะแบบนี้เนี่ยเรียกว่าสมุหนาม เริ่มงงยังครูอุ้มเชื่อว่าเริ่มงงแล้วเริ่มสับสนระหว่างลักษณะนามกับสมุหนามใช่ไหมอ้าวเรามาเปรียบเทียบกันให้เห็นภาพถ้าครูอุ้มพูดว่า ผึ้งหนึ่งฝูงผึ้งหนึ่งฝูงฝูงมาอยู่หลังจำนวนหลักอันนี้แหละเรียกว่าลักษณะนามทหารหนึ่งกองผักหนึ่งแปลงอันนี้เรียกลักษณะนามทั้งสิ้นเพราะว่าคำบอกลักษณะมาอยู่หลังตัวเลขหรือหลังจำนวน ถ้า คำบอกลักษณะไปอยู่ข้างหน้า จากผึ้งหนึ่งฝูงกลายเป็นฝูงผึ้งทหารหนึ่งกองกลายเป็นกองทหารผักหนึ่งแปลงกลายเป็นแปลงผักคำเหล่านี้เนี่ยเรียกว่าอะไร สมุหนามงงไหม ไม่งงนะผ่านไหมผ่านไปเลยผ่านไปเลยเอาละต่อไป คำนามชนิดสุดท้ายอาการนามอาการนามมีไว้ใช้เพื่ออะไรเพื่อเปลี่ยนคำกริยาหรือคำวิเศษให้เป็นคำนามมักจะมีสองคำไม่ใช่มักจะมีสองคำหรอกมีสองคำคือคำว่าการ กับคำว่าความอ่ามันใช้แตกต่างกันอยู่นะอาเรามาดูสมมุติคำว่าเดินเราจะใช้การเดินหรือความเดิน เราจะใช้การเดินหรือความเดินเราต้องใช้การเดินถูกปะเราต้องใช้การเดินนอนเราก็จะใช้การนอน สวยเราจะใช้ความสวย ศรัทธา เราจะใช้ความศรัทธาส่วนเชื่อ ก็ใช้ความเชื่อคราวนี้มันมีอีกหนึ่งคำการบ้าน คำว่าการบ้านนักเรียนดูการบ้านการบ้านเป็นอาการนามหรือไม่ เป็นไหม ไม่เป็นเพราะอะไรเพราะคำว่าบ้านไม่ใช่คำวิเศษหรือคำกริยาเมื่อเติมคำว่าการลงไปมันจึงไม่ใช่อาการนามถูกปะเพราะคำอาการนามจะต้องเปลี่ยนคำวิเศษหรือคำกริยาให้เป็นคำนามเท่านั้นแต่คำว่าบ้านมันเป็นคำนามอยู่แล้วดังนั้นคำว่าการบ้านเนี่ยเป็นคำประสมไม่จัดเป็นคำอาการนามนั่นเองจบแล้วห้าชนิดเอาละตอนนี้เมื่อเรียนกันจบครบเรียบร้อยแล้วถึงเวลาอะไร ถึงเวลาที่เราทุกๆคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยดีกว่าไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทเรียนที่เพิ่งเรียนผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ให้ครูอุ้มด้วยนะคะ
อ่ะเราจะเห็นได้ว่าในเรื่องของคำนามแค่ชนิดเดียวเองนะคะ มีรายละเอียดเยอะมากเลยใช่ไหม เห็นไหม แค่เรื่องเดียวนะ ครูบอกแล้วนะว่าให้ตั้งใจฟัง เห็นไหม เพราะมีชนิดแรกก็คือรายละเอียดเยอะมาก เยอะไปหมด มีเรื่องให้ต้องจำเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ดูได้บ่อยๆเลยนะคะ ดูได้หลายๆรอบเลยเพื่อทบทวนความจำนะคะ แต่ที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือ หนังสือภาษาไทยของนักเรียนเล่มนี้ หนังสือภาษาไทยเล่มนี้เปิดไปหน้าที่สาม จะมีเรื่องคำนามให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ในเรื่องคำนามนี้จะมีอยู่แค่หนึ่งหน้าก็คือในหน้าที่สามนะคะ ก็คือจะมีแค่นิดเดียวเนาะ ครูก็เลยต้องหาคลิปนี้เพื่อมาเสริมมาเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยคลิปนี้ครูเชื่อได้ว่าเข้าใจง่ายแน่นอน แล้วก็น่าจะเพิ่มความรู้เพิ่มความสนุกให้กับนักเรียนนะคะ ในเรื่องของคำนามวันนี้ก็คือมียิบย่อยเยอะมาก เพราะฉะนั้นตั้งใจเก็บรายละเอียดในคลิปเนาะ แล้วก็จำ เดี๋ยวเราจะมีทำแบบฝึกหัดในคาบต่อๆไปนะคะ ในคาบนี้ยังไม่มีงานให้ทำนะ ยังไม่ต้องจดอะไรลงไปเนาะ แต่นักเรียนสามารถดูคลิปนี้ได้เรื่อยๆเลย ดูเป็นสองรอบสามรอบสิบรอบก็ได้ ถามว่าเป็นประโยชน์ไหม เป็น เป็นประโยชน์แน่นอนนักเรียน ไม่มีโทษแน่นอนในการดูคลิปนี้เป็นสิบรอบนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ว่างขนาดนั้น ครูก็ไม่ได้ว่าเนาะ หยอกเล่น ไม่ถึงขนาดว่าต้องให้ดูสิบรอบอะไรประมาณนั้น ดูหลายๆรอบดูมากกว่าหนึ่งรอบ อ่า ได้แน่นอน ตั้งใจดู ตั้งใจฟังคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สิ่งที่ครูจะฝากในเรื่องคำนามก็คือมีเท่านี้ ยังไม่มีงาน ยังไม่มีการบ้านนะคะ เดี๋ยวมีเมื่อไหร่เดี๋ยวคุณครูบอกนะ คาบนี้ฟังเฉยๆเนาะสำหรับวันนี้ครูก็มีเรื่องที่จะบอกเท่านี้ สอนเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคาบต่อไปนะ สวัสดีค่ะ